หมอบี ทูตสื่อวิญญาณ เผยคำทำนายโรคระบาด ตรงจนขนลุก เปิดตำนานผีบอก 100 ปี หมอบีทูตสื่อวิญญาณ เล่าตำนาน 100 ปีที่แล้ว ผีบอกจะมีโรคระบาด แล้วก็เกิดขึ้นจริง ช่วงโควิด เผยวันพีคสุด ระบบทุกอย่างล่มสลาย หนักสุด 22 สิงหาคม 2564 พร้อมเผยจุดสิ้นสุด ทุกอย่างจะคลี่คลาย เทวดาจะมาช่วยปัดเป่า สถานการณ์โรคโควิด -19 ของประเทศไทยยังคงมีผู้เสียชีวิตหลักหมื่น ติดต่อกันนานนับสัปดาห์ ช่วงกลางปลายเดือนกรกฎาคม 2564 หลายคนต่างรอคอยว่า เมื่อไหร่วิกฤตนี้จะหมดไป ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 โดยผ่านรายการอังคารคุมโปงของทางคลื่นวิทยุ 94 EFM ได้เผยเรื่องราวตำนานโรคระบาดสิ้นสุดที่หมอบีทูตสื่อวิญญาณได้นำมาบอกเล่าให้ฟัง ระบุว่าตนได้ฟังมาเป็นตำนาน แต่ดันมาเชื่อมโยงกับสถานการณ์โรคโควิด -19 ในตอนนี้ หมอบีเล่าว่าเป็นเรื่องของพระตำหนักหนึ่ง ที่กรุงเทพมหานครเป็นที่ประทับของพระองค์หนึ่ง ถ้านับเวลาความประหลาดมันอยู่ที่เวลานี่แหละ ซึ่งพระตำหนักนี้ถูกย้ายออกมาจากในวังหลวง และออกมาตั้งในอีกสถานที่หนึ่ง เพื่อให้ท่านผู้หนึ่งมาประทับ และวางแผน ที่จะสร้างพระราชวังขึ้นมาอีกหนึ่งพระราชวัง ซึ่งจะเป็นที่ที่พระองค์ไม่รู้ว่าใช้คำราชาศัพท์ว่าอะไร คือเป็นที่ที่พระองค์สระผม อาบน้ำ ล้างตัว ซึ่งพระตำหนักนี้อยู่ริมน้ำ ทุกวันนี้พระตำหนักก็ยังอยู่ที่เดิม หมอบียังบอกอีกว่า เรื่องราวนี้เป็นเรื่องของผีท่านหนึ่งที่ดูแลรักษาพระองค์ท่านตลอด แล้วก็มีเรื่องเล่าแปลกๆ เป็นไปตามเรื่องเล่า ซึ่งเราอ้างอิงไม่ได้เลย คือพระตำหนักนี้อยู่ริมน้ำ โดยย้ายมาในช่วง 100 ปีที่แล้ว ซึ่งตรงกับช่วงเวลานี้เป๊ะๆ คือประมาณเดือนมีนาคม ถึงเดือนเมษายน พุทธศักราช 2463 ซึ่งก็ตรงกับโควิด -19 แพร่ระบาดอย่างเป็นทางการในปี 2563 ตามตำนานที่ได้ยินมา คือผีตนนั้นบอกว่า 100 ปีข้างหน้า 2563 ในช่วงเวลาเดียวกัน จะเกิดเรื่องโรคระบาดรุนแรง หาทางรักษายาก ฆ่าชีวิตคนไปมากมาย จะไปพีคที่สุด คือสูงที่สุด ในช่วงเวลาวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 เขาว่าอย่างนั้น เพราะตามบันทึกวันที่พระองค์เสด็จมาประทับ คือในวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2463 ก็ 100 ปี บวกไปอีก 1 ปี ก็จะพีคที่สุดในประเทศไทย คือทุกอย่างพัง ล่มสลาย ควบคุมไม่ได้ มันต้องใช้เวลาไปอีกในระดับหนึ่ง และดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงเดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 หมอบียังบอกอีกว่า มันแปลกที่เป็นตำนานที่เขาบอกว่า ผีตนนี้มาบอกว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ และได้สั่งให้เทวดาตนหนึ่ง คุ้มครองประเทศ หลังจากผีตนนี้จะไม่อยู่แล้ว พอครบ 100 ปี ก็ให้เทวดาตนนี้มาช่วยปัดเป่า ตามตำนานที่เขาว่าแบบนั้น เพียงอีกประมาณเดือนหนึ่ง เทวดาตนนี้จะมา และพำนักอยู่ที่พระตำหนักนี้ และจากนั้นจะค่อยๆดีขึ้น ซึ่งเขาบอกด้วยว่าวันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2565 ซึ่งจะเชื่อได้น้อยแค่ไหน อันนี้ตนไม่ confirm เพราะเทวดาจริงๆ อาจจะหมายถึงวัคซีนหรือเปล่า อันนี้ตนก็ไม่รู้ ในบันทึกบอกไว้แค่นี้ เพราะผีท่านนี้ก็ได้ตามเสด็จพระองค์ท่านไป แต่ส่วนของบันทึกก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนบันทึกเอาไว้ ซึ่งเชื่อได้ขนาดไหนก็ไม่รู้ มันเป็นสิ่งที่ผ่านตาเรามา ก็เก็บมาเล่าให้ฟัง หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปแล้วนั้น หลายคนต่างไปค้นหาข้อมูล และระบุว่า ตำหนักดังกล่าวอาจจะเป็นพระตำหนักเมขลารูจีของรัชกาลที่ 6 และผีตนนั้นอาจจะเป็นท้าวหิรัญพนาสูร ซึ่งเป็นเทพารักษ์ประจำรัชกาลที่ 6 ซึ่งศาลาของท่านตั้งอยู่ที่พระราชวังพญาไท ส่วนวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นั้น ก็ตรงกับวันศาสตร์จีนพอดี ซึ่งตามความเชื่อวันนี้จะเป็นวันไหว้ผี ประตูนรกจะเปิด พระตำหนักเมขลารูจี รัชกาลที่ 6 เสด็จประทับที่วังพญาไทเป็นครั้งแรก พระตำหนักเมขลารูจี เดิมมีนามว่า พระตำหนักอุดมวนาภรณ์เป็นพระตำหนักหลังแรกที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สร้างขึ้นเป็นที่ประทับแรมชั่วคราว ในระหว่างที่โปรดเกล้า ให้สร้างหมู่พระราชมณเฑียรสถานขึ้นใหม่ แทนพระตำหนักพญาไทหลังเดิม ที่ทรงพระราชอุทิศให้รื้อไปปลูกณโรงเรียนมหาดเล็กหลวง โดยข้อมูลบางแห่งระบุว่าเดิมพระตำหนักหลังนี้ตั้งอยู่ริมอ่างหยก ในพระราชวังดุสิต ก่อนจะโปรดเกล้าให้ย้ายมาปลูกที่ริมคลองพญาไทตอนกลาง นอกจากนี้ในเว็บไซต์พระราชวังพญาไทยังได้ให้ข้อมูลไว้ว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประทับอยู่เป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2463 เป็นต้นมา อย่างไรก็ตามจากความพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับพิธีขึ้นพระตำหนักใหม่ซึ่งจำได้ว่าเคยอ่านผ่านตาที่ไหนสักแห่งแต่ยังหาไม่พบกลับพบว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จมาประทับที่วังพญาไทตั้งแต่เดือนเมษายน พุทธศักราช 2463 โดยในข่าวพระราชสำนักวันพฤหัสบดีที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2463 ระบุว่า เวลา 6 ลท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินด้วยกระบวนรถม้าพระที่นั่งแต่วังพญาไทยังพระเมรุวัดเทพศิรินทราวาส โดยนับเป็นเอกสารฉบับแรกที่สุดที่พบตอนนี้ว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จไปประทับที่วังพญาไทเป็นครั้งแรก ภายหลังจากสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีเสด็จสวรรคตดังนั้น จึงมีความเป็นไปได้ว่าได้เสด็จประทับแรมที่พระตำหนักเมขลารูจี หรือพระตำหนักอุดมวนาภรณ์ในเวลานั้นมาตั้งแต่เดือนเมษายน พุทธศักราช 2463 หรือว่าวันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2463 เป็นอย่างน้อย